ตอนนี้บกก็อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับอยู่หน้าห้างไฟเดย์นะครับอยู่ตรงข้ามนะครับเราไม่ได้มาห้างไฟเดย์นะครับแต่วันนี้เรากำลังจะไป กิน ต้มเลือดหมูที่อร่อยที่สุด ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนี่นะครับเดินมานี้นะครับ จะเป็นร้านไหนนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่ครับนายเล้งต้มเลือดหมูนะครับ ก็ถึงแล้วครับร้านอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับ เล้งต้มเลือดหมูครับ นี่ครับ
นั่งเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ถึง ร้านอร่อยครับนายเล้งต้มเลือดหมูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เยื้องๆหน้าห้างไฟเดย์ เนี่ยแปะเล้งก็คง อยู่บนเหล่าเต็งนะ ผมไม่บอกว่าผมมาชิมร้านแกนะเพราะแกก็คงยุ่งอยู่อันนี้ผมรู้จักแก ไปออฟโรดกับผมสองครั้งแล้ว วันนี้แอบมาชิมร้านแกนะต้มเลือดหมูนี่นะนี่นะอย่างนี้นะ เออ อืม น้ำมันจะหวานอวนที่สำคัญก๋วยเตี๋ยวนี่นะใช้แต่เครื่องปรุงชั้นดีคนทำ แล้วก็ไม่อะไรนะ แกบอกไม่ใส่ผงชูรสใช่ไหม เออว่าแกเคยคุยกับผมไว้ไม่เคยใส่ผงชูรสวันนี้ก็อยู่กับลูกชายแกนะครับ อืม ผมสั่งแบบไม่มีเครื่องใน ใส่จิงจูฉ่าย แล้วก็เห็ดหูหนูเลือด คนเต็มร้านเลย จริงเรา เราสั่งขาหมูมาจานหนึ่งก็ได้ แล้วก็มากินเป็นจานเลยนะถ้าจะกินแบบอันนี้อย่างหนึ่งต้มเลือดหมูมาอันนี้อะไรอะไข่พะโล้อ่ามาละอันนี้ของใครของลูกเหรอ
เขาทำละ เขาทำละ โอ้ไข่แฝดด้วยอะ
เออไข่แฝด double แฝดอ่ะ
ได้มีไข่แฝดเดี๋ยว
ของขององค์หญิงน้อยอ่ะ องค์หญิงน้อยแห่งแดน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอข้าวก่อนเอาข้าวนี้ไปกินก่อนไหมกินกับไข่ไป
แดนอะไรลูก แดน อูชิคุมะ ใช่ไหม องค์หญิงน้อย
เออ เริ่มเริ่มเริ่มเลอะเทอะละ หยิบเองเดี๋ยวรู้ลุกขึ้นมาหยิบเอง
เอาแปะเอาแปะเล่นเนี่ยแกบอกว่า เนี่ยมาละนี่ขาหมู
ไอ้นี่จับฉ่าย
อ๋อ
อ๋อขาหมู
อ่าเอาข้าวอีกถ้วยครับเฮีย อ๋อเราเขาเขาเราจะสั่งเป็นจานจานโอเค ระวังต้มเลือดหมูข้างหลังอ่า
เขาลืม
เฮียกินนะน้ำซดอย่างนี้นะ อืม
งั้นเอาข้าวมาอีกถ้วย
อร่อย สั่งแล้วสั่งเฮียละ อันนี้ขาหมูเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเนี่ย อ่า อ่ะคนถ่ายกินได้ละ อาหารที่นี่ก็ส่วนมากก็จะมาเป็นอย่างๆนะฮะเมนูนะก็มีขาหมูเชลชวนชิมจับฉ่ายเลิศรสเครื่องในลวกหมูพริก หมูเค็มพริกไทยนะหมูเค็มพริกไทยเออน่ากิน หมูเค็มพริกไทย นี่บรรยากาศในร้านเรียกว่าคนเต็มจริง อ่าร้านของนายเล้งต้มเลือดหมูนะครับก็จะอยู่เนี่ยเยื้องๆห้างไฟเดย์จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยอันนี้หน้าร้านกันนะครับ
สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ ห้า เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือ ฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับ ไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี ขับรถยนต์ด้วยตนเองไปเสียมราฐประเทศกัมพูชา ทั้ง สี่ ประเทศสั่งซื้อกันเข้ามาได้ ไลน์ ไอ ดี ดับเบิลยู ไอ ซี เอช อี ที ที สองห้าหนึ่งสอง หรือ ศูนย์แปดหก ห้าเก้าหนึ่ง สองหนึ่งห้าเก้า